ล้าง เออ ก็กรรมการเสียงดังเด้อกองเชียร์ดังนะอย่าว่านั่นเด้อ กองเชียร์ดังข้ามพาลูกข้ามเอาข้ามพาลูก เออสวย
เอาเกมเลยนะ
เออเอาเกมเลยเอาเกมเลย
มาแล้วมาแล้วลูก มาแล้ว
คุยตั้ง
ระวังระวังระวัง ต่อไปโยกมาเลย
ใหญ่แม่ผู้ช่วยผู้นำทีมจะเลี้ยงเองเข้าใจไหม
ว่านี่นะงานวันเกิดผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ไปฉลองวันเกิดผู้ใหญ่บ้านต่อ
เดี๋ยวแบ่งให้
โอ้สุดยอดครับ
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรเยอะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน
ส้มตำค่ะส้มตำ
ประมาณว่า
ส้มตำค่ะ
ร่วม เชื่อมความสัมพันธ์
มีส่วนร่วม
ส้มตำคุณเลือกทำ ช่วงกิจกรรม
กิจกรรมกับ เขาลุงพลป้าแตนด้วย
ครับ
อยู่ใกล้บ้านชิดติดกัน
ครับ
ก็ได้ที่ร่วม
เป็นบ้านเรือนเคียงเนาะ
แม่ จ้าบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ครับผม มา
แล้วก็
นี่เดี๋ยวแข่งกี่โมงครับเนี่ย
ยังไม่รู้
เพิ่นก็ว่า 11 โมงค่ะบ่ทันได้แล้ว
11 โมงจังหน่อยเนาะ
จ้ะอันนี้11แล้วนะคะ
11 แล้วนะ
จ้ะ11
โอ้โหปีนะฮะเนี่ย
อ๋อเหรอช่วยเดียวไปสองถ้วยสิอุ้ยน่าเป็นไรแม่อร่อยครับ ไข่มันจะแตกหน่อยนะ <laughs> ไข่มันแตก ไข่
ขอบคุณครับ
จิ้ม ต้องกินน้ำ ร้อนนะลูก
กองเชียร์นะครับกองเชียร์สอง เชียร์มาจากกองเชียร์
รักษา ลุงพลคนเทือกเขาภู ถิ่นหนองหานผาแดงนางไอ ชัยพลป้าแตน ฝั่งฝัน จำปาดงเข้ามาโฮมกัน มาร่วมสร้างสรรค์พัฒนาชุมชน ถิ่นภูไทยกว้างใหญ่เหลือล้น ภูไทยสกล เรือคำภูไทยสกล เด้อ คิดฮอดลุงพลคนสกลนคร
รางวัลสมนาเยอะแยะมากมายโอ้สมนาคุณนะครับ <laughs> สมนาคุณเยอะแยะนะครับวันนี้ ขอบคุณครับนะครับ
ลงสนามต่อนะครับ สรศรีว่าไง
นักกีฬาพร้อมกรรมการพร้อมหรือยัง
ทำไมเงียบแท้
ลงคลิปอยู่ครับลงคลิปอยู่เต็มที่ สกอร์อยู่ที่ 12-8 13-8 สงสัยจะปิดเกม โอ้ยเกือบได้
ปึ๊บ ควันเอาแม่ เออเอาเร็วโอ้ โอ้
แม่ค้าส้มตำนะครับเตรียมทีมให้พร้อมนะครับประมาณเที่ยงนะครับ จบเกมจำปาดงหมู่ 5ชนะสรศรี 2-0 เซตนะครับ นักกีฬาสัมผัสมือกันด้วยครับ เส้นหลังมาครับผม ปรบมือให้ด้วยครับปรบมือให้ด้วยครับ ส่วนใคร
อันนี้ เส้นตอนนี้มันเสียนลำเอียงอะนะคะ แต่ว่าข่อยว่าตามไม่ประคำมันสิชนะโลกแต่ว่า
ตอนนี้แดดร้อนฮะ คุณป้าปิดหน้าปิดตาด้วยนะฮะ
อันนี้ ทีมที่หนึ่ง สรศรี
สรศรีทีมที่หนึ่ง
นะคะ ทีมที่หนึ่งสรศรีทีมที่สองทีมน้องจอนน้องโจแหวนน้องลีนะคะ ทีมที่สามเป็นส้มตำจิ๊ดจ๊าดกุดเรือคำ
ทีมที่สาม
ทีมที่สาม
มาตั้งก่อนเพื่อนเลย
ทีมที่สี่ทีมคุณแม่เลยคะ
อะไรคะ
ทีมอะไรคะตอนนี้
ที่แม่เถาวันค่ะ
ทีมแม่เถาวันนะคะโอ้แม่เถาวันท่านหลีท่านเลื่อยพี่น้อง
หลักไม่เลยค่ะ
เอาทีมที่ห้า
ทีมที่ห้าทีมน้องออนค่ะ
ทีมน้องออน
น้องมี
ถ้าตามมาที่คาแล้ววะ
เมียผู้ใหญ่ควงสากค่ะวันนี้
ไม่ใช่ความสาก สร้างว่าแถวบ้านนี่คนเอามาครูว่าแม่ผู้ใหญ่ว่าความสากพ่อมา
นี่ละ
พร้อมหรือยังคะเอาเตรียมให้พร้อมกันนะคะถ้าพร้อมก็จะให้สัญญาณนั่นแหละว่าจะให้เริ่มกันแต่ว่า แอดมินเตรียมยูทูบเบอร์สัก5 คู่ เอาไว้รอชิมส้มตำ แล้วก็หาที่ปิดตาให้ด้วย
เหลือโต๊ะแรกชิมส้มตำ
อ๋อชิมส้มตำ
ส้มตำ
ประกบอยู่โต๊ะแรกเลย
ไม่มีนั่งพื้นเลย
เสือกับใครเสือกับใคร
เออทราบหรือ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ลุงหน่อยเสียงเหรอไม่ต่างแล้ว แซ่บแซ่บพี่นอนอยู่นี่
สวัสดีจ้า
มาในบ้านอยู่นี่ใช่ไหม มาอยู่ประจำพร้อมยัง
เริ่มตำเลยเหรอ
เพราะว่า
นี่ช้าไปเลยยูทูบเบอร์เนี่ยช้าเนี่ย
เมื่อเช้ามีนางรำ
พร้อมมาแล้ว
ค่ะเมื่อเช้าค่ะนางรำค่ะแล้วก็ไปแปลงร่างตอนบ่ายเป็นแม่ครัวต่อค่ะตอนบ่ายเป็นแม่ครัว
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมนะค่ะ
เข้าโอ้เลย
ไปฉลองกันที่ตลาด
เสืออยู่ใครนะ
เสร็จจากนี้ก็จะไปตลาด เป็นได้ทุกอย่างนะ
แล้วก็เขาลืมมือสมัครมานะ
มีเพลงใช่ไหม
การโชว์ที่ว่าสุดแล้วก็ ห้ามแตะต้องเป็นอันขาด
โอ้
มาเร็วมาเร็ว
ค้างไว้เลย ขอเดี๋ยวส่งพัก
ไม่ เห็นเลยเรื่องตามหนึ่ง
เอาอีกสักครก
อย่าเลือกเลยค่ะ
เอาอีกสักคน
ครก
พริกเดี๋ยวอ่อน ประเด็นก่อน
โชว์เลยครับ
มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ จับปลาแดกจับปลาแดกจับปลาแดกค่ะจับปลาแดก
การแต่งจานแล้วก็ รสชาติ มาเลยพี่มาเดี๋ยวใช้เครื่อง
จำปาดงไม่ได้
ความสำเร็จ ตั้งเป้าหมายและไม่หยุดลงมือทำ แค่เชื่อมั่นว่าทำได้ ทุกความ
ถึงที่จากมา บ้านนา ภูผาเหล็กไฟ จากมา ด้วยความอะไร มาฝากหัวใจไว้อยู่จำปา แหงหอมผักขะแยงจากโคกน้องนา ลุงพลโค
มันเจอแพ้ข้าวฟันนะ
โทรศัพท์เท่านี้ใส่เท่านี้โทรศัพท์เราอยู่เท่านี้
โทรศัพท์เราอยู่ใส่
โทรศัพท์ เชียร์ทีมบ้านสารสีด้วยนะคะคุณเอง
ถิ่นฐานเมืองนอน
อย่ามองตา คนตาเดี๋ยวจะรู้นะ เอามือเอา ทำมือกัน ทำมือกัน ไปไหน นั่นแหละมือเขา เอามะละกอไม่มีเอา เดี๋ยว ปากเฮ้ย เอาไหนส้มตำอันไหน อันไหนผักส้มผักแดงต่างกันเอา
ครับเดี๋ยวมือใส่ไหนครับ
เอาครับหมู เอา อีหยังไปอีหยังเอา เหยียบน้ำหน่อยแก้วนึงมาน้ำเสิร์ฟน้ำหน่อยเร็วเสิร์ฟน้ำหน่อย เตรียมแล้วเตรียมแล้ว เอ้ย อะไรวะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตำส้มตำนี่ตำพริกเลย
ปลาปลาจับปลาจับปลา ปลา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 
สร้างสรรค์พัฒนา
อร่อยใช่ไหมอ้าวมะเขือเทศ โอ้ย เป็นมะเขือเทศเหรอ อร่อย เอาแม่มันถินยังไม่ได้กินเลย
เปิดตาแล้ว